การประชุมเมืองแห่งการออกแบบโลกหรือ World Design Cities Conference จัดขึ้นเป็นครั้งแรกที่นครเซี่ยงไฮ้ มีเป้าหมายเพื่อสร้างเซี่ยงไฮ้ให้เป็นเมืองแห่งการออกแบบระดับโลก การประชุมมีการระดมความคิดเห็นจากภาคส่วนต่างๆ มาร่วมให้มุมมองเรื่องเทรนด์ การพัฒนานวัตกรรม และการส่งเสริมการออกแบบ ความพิเศษของงานอยู่ที่เรื่องพัฒนาการของการออกแบบในช่วงหลายปีที่ผ่านมา การหลอมรวมงานออกแบบและชีวิตเมือง
主题所说的设计无界，
ซึ่งผู้อำนวยการโรงเรียนการออกแบบสถาบันศิลปะของมหาวิทยาลัยเซี่ยงไฮ้กล่าวว่า
呃，就它越来越去去打破了一些界限。
จุดมุ่งหมายของการออกแบบมีไว้ทั้งเพื่อแก้ปัญหาและเป็นการสร้างสรรค์
无论是我们
โดยงานนี้มีผู้เข้าร่วมจัดแสดงผลงานกว่าร้อยรายการเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ขององค์การยูเนสโกก่อตั้งขึ้นในปี
我们的一些背景啊，我们的一些教育啊，包括我们的一些管理机制啊，给我们设计的时候呢，当时我们的老师教育我们，设计我们要解。
สองพันสี่ เพื่อส่งเสริมความร่วมมือกับเมืองต่างๆ ในการนำความคิดสร้างสรรค์มาพัฒนาเมืองอย่างยั่งยืน โดยตอนนี้มีเครือข่ายเมืองแห่งการออกแบบ สี่สิบสาม เมืองจาก ยี่สิบเก้า ประเทศ โดยเซี่ยงไฮ้เข้าร่วมเครือข่ายนี้ในปี สองพันสิบ โดยอุตสาหกรรมการออกแบบของเซี่ยงไฮ้เติบโตอย่างรวดเร็ว
中国历史呢，其实
ผู้บริหารมหาวิทยาลัยถงจี้กล่าวว่า
五千年的这个灿烂的文明，我觉得现在还没有被很好的发展的
จีนมีจุดแข็งเรื่องการออกแบบ เนื่องจากจีนมีอารยธรรมเก่าแก่กว่าห้าพันปี
技术和产业的这个我们很希望上海呢，不仅仅在
และยังมีความล้ำหน้าทางเทคโนโลยีและอุตสาหกรรม
已有的
ที่จะช่วยผลักดันให้เกิดอุตสาหกรรมการออกแบบใหม่ๆ
产业情境下面设计的。
ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผลผลิตจากอุตสาหกรรมสร้างสรรค์และการออกแบบของเซี่ยงไฮ้มีมูลค่าสูงถึง หนึ่งจุดหก ล้านล้านหยวน หรือประมาณ แปด ล้านล้านบาท